ก็สวัสดีครับ ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม Anti Fake News Center ก็เป็นหนึ่งนโยบายหลักของ รัฐบาลนะครับ โดยท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้มีความเป็นห่วงเป็นใย แล้วก็เห็นว่ามีปัญหา ในเรื่องการใช้โซเชียลมีเดีย การเผยแพร่ข้อมูลของพี่น้องประชาชนก็จะมี ความสะดวกสบายมีอิสระเสรีภาพสูงนะฮะในช่วงที่ผ่านมาในการ ส่งข้อความต่างๆข่าวสารต่างๆก็มีการแพร่หลาย ในทั้ง Facebook Twitter โซเชียลมีเดียต่างๆมากนะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยของประเทศไทยเราเลยนะว่าเรามีเสรีภาพอย่างสูง แต่สิ่งที่ตามมาก็คือ ก็จะมีข่าวที่ ไม่เหมาะสม หรือเป็นข่าวที่เป็นความเท็จนะที่สร้างความเสียหายต่อบ้านเมืองเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นข่าวที่ ผิดกฎหมายหรือเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องและผิดกฎหมายนะครับ ซึ่งท่านนายกก็ได้มอบให้กระทรวง ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ลงมาดูแลแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะครับก็จะมีการตั้งศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมขึ้นมาเพื่อเป็นหน่วยงานหลักในการ สู้กับ ภัยจากข่าวปลอมนะครับซึ่งเราก็มีแนวทางที่ชัดเจนในการทำงานร่วมกับทาง โทรคมนาคมแห่งชาตินะครับ NT แล้วก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับที่ร่วมมือกันในการตั้งศูนย์นี้ขึ้นมานะครับ ซึ่ง เราก็แบ่งกลุ่มข่าวปลอมเป็น4กลุ่มนะฮะก็คือกลุ่มภัยพิบัติกลุ่มด้านเศรษฐกิจกลุ่มด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ และกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มเรื่องนโยบายรัฐบาลนะครับซึ่งที่ผ่านมาเราก็มีการ แจ้งเตือนประชาชนประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็ บังคับใช้กฎหมายด้วยนะครับเพื่อ ให้ข่าวปลอมนี่ลดลงซึ่งที่ผ่านมา หลังตั้งมา2ปีเนี่ยก็พบว่าข่าวปลอมนี่ก็มีสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะครับ ผลกระทบกับพี่น้องประชาชนลดลง การแพร่หลายของข้อมูลอาจยังมีอยู่เยอะนะครับเพราะว่าโซเชียลมีเดียก็เป็นระบบที่เปิดกว้างนะครับมีข้อมูลอยู่เยอะ
ถูกต้อง
แต่ว่าที่เป็นข่าวปลอมเนี่ย ผมยืนยันว่าน้อยลงนะครับ อาจจะเพราะทางเราจริงเอาจังนะครับ ดำเนินคดีไปเยอะนะคนก็ เกรงกลัวกฎหมายนะครับ เพราะนี่มีโทษนะฮะ ถ้าเผยแพร่ข่าวปลอมที่ทำให้บ้านเมืองเสียหายเนี่ยมีโทษจำคุก 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท ซึ่งอันนี้เป็นโทษที่ค่อนข้างหนัก ก็ทำให้ประชาชนก็ พอเราเอาจริงเอาจังแล้วก็เตือนด้วยว่าอย่าทำเนี่ยก็ทำให้ลดลงไปเยอะ บวกกับ การที่เราให้ความรู้ประชาชนด้วยนะครับ ในการชี้แจงผ่านศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเนี่ยก็ทำให้ ผลกระทบเรื่องนี้ก็ลดลงไปเยอะ ซึ่งถือว่าเป็นความสำเร็จ ของการดำเนินโครงการนี้ตามนโยบายรัฐบาลครับ เทคโนโลยีนะฮะตัว LINE Official Account เนี่ยก็ทำให้ใช้งานง่ายขึ้น แล้วก็มีการรับเรื่องร้องเรียนหรือการตรวจสอบข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะฮะแล้วก็จะพยายามประชาสัมพันธ์หรือว่า ดึงคนมาให้เป็นสมาชิก Add Friend นะกับ LINE Official Account ของเราให้เยอะนะครับ LINE ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมนะฮะ แล้วเว็บไซต์ก็จะดูง่ายขึ้นนะฮะอันนี้เป็นใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย 2 ก็จะมีการใช้ social listening นะฮะในการตรวจติดตามข้อความต่างๆ ที่มีปัญหาเนี่ย เราก็จะตามให้ active แล้วก็ กวาดข้อความให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ถ้าพบอะไรที่เป็นปัญหาก็ต้องรีบ แจ้งเตือนประชาชนว่าเป็นข่าวปลอมเพื่อไม่ให้ประชาชนตื่นตระหนกนะครับ และสุดท้ายอีกเรื่องหนึ่งที่เราคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ เกิดขึ้นมาตอนนี้คือนอกจากข่าวปลอมแล้วมันก็คล้ายๆกันกับข่าวปลอมคือปลอมเพื่อจะ หลอกลวงประชาชน เขาเรียกเป็นมิจฉาชีพเข้ามานะฮะ เช่น ให้กู้เงินนะแล้วก็ไม่ได้กู้เงินหรอกคือมาหลอกกันนะฮะหลอกให้โอนเงินไปให้ หรือเป็นบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่ปปง.แล้วก็มาหลอกว่า คุณมีความผิดนะต้องโอนเงินมาให้เราอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะคือมีอุบายต่างๆมากมายเขาเรียกลักษณะนี้เป็นปัญหามากนะครับ ซึ่ง ทางรัฐบาลแล้วก็ทาง ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยกำลัง เร่งรัดเรื่องนี้ด้วย นอกจากแค่ข่าวปลอมแล้วเนี่ยต้องเป็นเรื่องของข่าวหรือข้อมูลที่ หลอกลวงประชาชนทำให้ประชาชนเสียหายเนี่ยต้องปิดกั้นหรือ take down ให้ได้มากที่สุดนะครับ
ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมของเราเปิดมาเมื่อ 1 พฤศจิกายน 62 ขณะนี้ก็ครบ 2 ปีไปแล้วนะคะ ใน 2 ปีแรกของปีงบประมาณอยากจะให้ดูในปี 63 นะคะกับ 64 นะคะในปี 63 เนี่ยเรามีการตรวจสอบข่าวไปทั้งหมดประมาณ 18 ล้านกว่าข่าวนะคะแต่ในปี 64 ท่านจะเห็นว่า เรามีการตรวจสอบข่าวไปถึงประมาณเกือบ 300 ล้านข่าวนะคะเพราะฉะนั้นภารกิจ ที่ลำดับที่ 1 คือการ ไปสกรีนไปอะไรข่าวเนี่ยเราเพิ่มมากถึง 16 เท่านะคะนั่นก็คิดว่าเป็นการทำงานที่ค่อนข้างเต็มกำลังเลยนะคะจาก ไม่ว่าจะข้อมูลที่โฟลว์กันอยู่อะไรแบบนั้นนะคะในสัดส่วนแล้วเนี่ย มีข่าวที่เข้าข่ายกับ 4 ประเภทอย่างที่รัฐมนตรีได้เรียนไปแล้วเนี่ยอยู่ประมาณ 13,800 กว่าข่าวนะคะซึ่งก็ไม่ได้มีความแตกต่างมากนักจากปีก่อนนะคะก็น่ายินดีนะคะแล้วก็อาจจะมีการเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อยนะคะแล้วก็มีข่าวที่เข้าหลักเกณฑ์ที่ต้องมีการชี้แจงเนี่ยถึง 6,000 กว่าข่าวนะคะซึ่งใน 6,000 กว่าข่าวเนี่ย มีการตรวจสอบแล้วต้องเรียนว่าปี 64 เนี่ยเป็นปีที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้ความสำคัญมากนะคะ มีการสั่งการในครม.ว่าทุกหน่วยงานต้องให้การสนับสนุนนะคะกระทรวงดิจิทัลในศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเพื่อที่จะเอาข้อเท็จจริงมาประกบการที่เราจะบอกว่าข่าวนั้นปลอมข่าวนั้นไม่จริงเนี่ยเพราะเราต้องมีข้อเท็จจริงมาจากหน่วยงานตั้งต้นมาประกบนะคะทุกหน่วยงานก็ให้ความร่วมมือที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเราเองก็มีการได้ข้อมูลครบถ้วนภายในเวลาที่กำหนดแล้วก็ออกคำชี้แจงไปซึ่งอย่างที่เมื่อกี้ที่ ท่านรัฐมนตรีได้รายงานไปแล้วนะคะว่าสัดส่วนของข่าวที่เราเข้าข่ายที่เราตรวจสอบแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเป็นเรื่องจริงมากขึ้นเยอะนะคะเรื่องสัดส่วนของเรื่องที่เป็นข่าวปลอมเนี่ย จะค่อนข้างจะ ดูจากสัดส่วนนะคะเพราะว่าจำนวนมันเยอะคือถ้าท่านไปนับจำนวนมันต้องเยอะขึ้นแน่นอนเพราะอย่างที่บอกค่ะจาก18ล้านข้อความที่เราตรวจสอบปี 64 เราเพิ่มมาเป็นเกือบ300ล้านข้อความนะคะฉะนั้นระบบเราทำงานอย่างเต็มที่จริงๆแต่จะเห็นว่าสัดส่วนของข่าวจริงคือพูดง่ายๆข่าวที่โฟลว์กันอยู่เนี่ยเริ่มเป็นข่าวที่เป็นข้อเท็จจริงแล้วนะคะแล้วก็รวมทั้งการที่ได้รับความร่วมมือจาก พันธมิตรนะคะอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายที่ช่วยให้ข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันเลยทำให้มีข้อมูลที่ถูกต้องเนี่ยไปให้ประชาชนรับรู้มากขึ้นแต่ส่วนของข่าวปลอมนั้นยังมีอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางสุขภาพนะคะเป็นเรื่องทางนโยบายรัฐซึ่งตัวนโยบายรัฐนี่แหละเป็นที่มาของการไปหลอกลวงเพราะส่วนใหญ่ก็คือหลอกเอาว่านโยบายรัฐมีแจกนู่นแจกนี่นะคะที่ทางนี้เราก็ทำงานต่อเนื่องก็คือไป ทำงานกับทางตำรวจต่อไปนะคะแต่ตัวเลขก็อย่างที่ให้ดูค่ะสัดส่วนก็อยู่ใน2เรื่องนี้เป็นส่วนใหญ่เลยนะคะสุขภาพกับนโยบายรัฐก็หมดรวมๆแล้วก็ 90% ค่ะ
ก็ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็ตั้งแต่จัดตั้งศูนย์มาตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2564 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ 8 เดือนเต็ม ในส่วนนี้มีการยืนยันข่าวปลอมทั้งหมด 1,193 URL นะครับ ก็เป็นข่ายการกระทำความผิดแล้ว 287 ราย ส่งดำเนินคดี 53 รายนะครับ ขณะนี้อยู่ระหว่าง ดำเนินการชั้นอัยการแล้วก็ชั้นศาลนะครับ แต่ในส่วนนี้ของเราก็ได้ มีการว่ากล่าวตักเตือนและให้ลบโพสต์นะครับ ไปทั้งหมด 36 ราย แล้วก็มีการเฝ้าดูทั้งหมด 906 URL นะครับ
ค่ะในส่วนของปีหน้า 2565 ค่ะทางตำรวจมีการเพิ่มมาตรการหรือว่าบทลงโทษสำหรับผู้ที่กระทำความผิดในการแชร์หรือว่าส่งต่อข่าวปลอมยังไงบ้างคะ
ครับคืออย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้กล่าวนะครับ ก็ตอนนี้ข้อมูลข่าวสารหรือรายละเอียดมันก็ได้ลดลงมาเป็นลำดับ ครับด้วยการดำเนินการที่นโยบาย ได้ผลเป็นรูปธรรมนะครับคือในส่วนนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ได้แบ่ง การดำเนินการออกเป็น 5 ด้าน คือด้านที่ 1 ก็เกี่ยวกับการดำเนินการเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงิน นะครับ ที่บอกว่าหลอกให้โอนเงินของมาถึงแล้วอะไรต่างๆนะครับ ด้านที่ 2 ก็คือการขายของออนไลน์ ด้านที่ 3 ก็คือ ข้อมูลข่าวปลอมนี่แหละครับที่เรามาพูดคุยกันวันนี้ ด้านที่ 4 ก็คือเกี่ยวกับเพศการนำรูปภาพลามกอนาจาร นะครับเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ แล้วก็ด้านสุดท้ายก็คือการพนันออนไลน์ ครับในส่วนนี้เราก็ได้ดำเนินการเป็นระยะเวลาแล้วก็มีผลการดำเนินการมาโดยตลอดครับ